เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับผมแล้วก็วันนี้กลับมาเจอกับผมกรณ์เพชรยนต์อีกแล้วนะฮะและคลิปนี้นะครับจะมาต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับที่ผมจะพามาดูรถกระบะ4ประตูทุกรุ่นกันบ้างนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมทำรวมรถกระบะแคปไปแล้วอย่าให้เสียเวลาเลยเรามาต่อกันด้วยรวมรถกระบะ4ประตูกันเลยดีกว่าตามผมมาเลย เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนเลยนะครับต้องบอกเลยว่ากระบะ4ประตูเนี่ยเรามีอยู่ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับคันแรกที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเป็น Isuzu D-Max 1.9S นะฮะ รุ่นปี 2019 นะครับผมเป็นตัว4ประตูตัวเตี้ยนะครับมีการจัดทรงใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแล้ว 68,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับในโฉมปี 2019 คันนี้นะฮะหากใครสนใจนะครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูข้างในกันด้วยนะฮะเป็นยังไงนี่ครับผมภายในก็จะมีลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 1.9S นะฮะ4ประตูตัวเตี้ยนะครับนี่หากใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม คันต่อไปถ้าจอดข้างกันเลยครับผมนี่ฮะก็ยังอยู่กับ Isuzu D-Max 1.9L นะครับตัวนี้จะเป็นตัว High Rider หรือว่าตัวยกสูงนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้นะฮะจะเป็นโฉมปี 2017 นะครับเลขไมล์ 152,000 กว่ากิโลนะครับผมหากใครสนใจนะฮะคันนี้มีราคาตั้งขายอยู่ที่ 579,000 บาทนะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้านะครับมาดูภายในกันด้วยว่าเป็นยังไงนะครับผม อึ๊บนี่เลยฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับมีเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะนี่ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะฮะจะพาดูด้วยนะครับผม นี่เป็นไงฮะได้เบาะหนังด้วยนะครับเป็น4ประตูยกสูงนะครับนี่ตัวด้านหลังที่เป็นตัวกระบะก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับหากใครสนใจ 579,000 บาทครับผม นี่นะครับเรียงมาเลยฮะก็ยังอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะครับผมตัวนี้นะฮะจะเป็นตัว 1.9 X Series นะฮะโฉมปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์ต้องบอกเลยว่าวิ่งไปเพียงแค่ 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าน้อยมากๆเลยนะฮะแต่งแบบดุๆเต็มๆแบบนี้นะครับผมหากใครสนใจนะฮะ 720,000 บาทนะสำหรับตัว High Rider คันนี้ 4 ประตูนะฮะต้องบอกเลยว่าจัดทรงมาได้ดูหล่อเลยทีเดียวนะครับคันนี้ผมเคยรีวิวมาแล้วด้วยเดี๋ยวสวยงามเลยเป็นไง ที่บอกก็มีโลโก้รุ่นด้วยเป็นตัว X Series ด้านหลังก็นี่เห็นไหมฮะถุงผ้ายังไม่ได้แกะออกเลยฮะ แบบนี้เลยนี่ ทาดูข้างหลังด้วยดีกว่า นะครับครบถ้วนเลยนี่ด้านหลังก็มี roll bar มาให้แบบนี้อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะ รุ่นนี้เขาแต่งมาพิเศษแบบนี้เลยหากใครสนใจนะ 720,000 บาทกลมๆเลยครับผม เรียงมาเรื่อยๆก็ยังอยู่กับ Isuzu นะฮะบอกเลยฮะ Isuzu เรามีเยอะมากเลยฮะตัว4ประตูเนี่ยครับใครหาอยู่นี่ห้ามพลาดเลยนะฮะและตัวนี้นะครับที่เราอยู่กับคันสีขาวเนี่ยจะเป็นตัว 1.9 Stealth Z นะครับผมรุ่นนี้จะเป็นโฉมปี 2019 นะฮะตัว High Rider ตัวยกสูงนั่นเองนะครับผมคันนี้เลขไมล์ 39,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะอย่างน้อยเลยนะครับนี่ล้อแม็กแบบ two-tone แบบนี้เลยนะฮะราคาตั้งขายเนี่ย 679,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวพาดูข้างในกันบ้างนะครับโอ้โหเป็นไงเปิดมาแดงเถือกเลยฮะโทนสปอร์ตแบบดำแดงแบบนี้นะครับผมมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังพวงมาลัย multifunction นี่ครบถ้วนเลยนะครับผมนี่ด้านหลังมีราวตากผ้ามาให้ด้วยนะไม่ใช่ครับตอนนี้เหมือนจะเป็นบาร์ของเขานะฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมด้านหลังล็อกไว้ซะแล้วนะครับไม่เป็นไรนะฮะนี่ก็พาดูรอบๆแล้วกันนะครับผม มีตัวเนี่ยกระบะนะครับแบบนี้เลยกว้างขวางใช้ได้นะครับด้านหลังก็ลักษณะแบบนี้มีบาร์อีกแล้วนะครับไม่รู้เยอะไปไหนนะครับหากใครสนใจว่าโฉมแบบนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผม เรียงมาทีละแถวเลยฮะอันนี้นี่มันคลิปลงกระบะ4ประตูหรือว่าคลิปลงกระบะอีซูซุกันแน่ครับเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีจอดเยอะมากจริงๆนะฮะผมจะเรียงอันดับเนี่ยไล่ตั้งแต่แถวหน้ามาแถวกลางไปแถวหลังนะ เพื่อไม่เสียเวลากลับมาที่คันนี้กันก่อนเลยนะฮะตัวนี้จะเป็น Isuzu 1.9Z นะครับโฉมปี 2018 นะฮะเลขไมล์ 74,000 กว่ากิโลนะครับผมราคาตั้งขายเนี่ยอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับสำหรับตัว Hyryder สีขาวมุกคันนี้นะฮะนี่เป็น Push Start Smart Entry ต่างหากนะฮะภายในเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเกียร์ธรรมดามีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังแอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction ครบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผมด้านหลัง นะครับนี่ข้างในโทนก็จะเป็นโทนน้ำตาลนะ ก็บอกว่าดูแลง่ายครับสีนี้ ด้านหลังก็ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ สวยงามใช้ได้นะฮะหากใครสนใจก็คันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับผมสำหรับตัวอีซูซุตัวสูงคันนี้นะฮะ อีซูซุอีกแล้วครับผม เยอะจริงๆครับตัวนี้ 1.9Z นะฮะโฉมปี 2016 นะครับผม พามาดูข้างในกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานี่ แบบนี้เลยเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะรุ่นนี้จะยังไม่มีเขาเรียกอะไรนะไม่มีหน้าจอนะครับยังเป็นตัวธรรมดาอยู่นะครับพวงมาลัยก็ยังไม่ใช่ multifunction นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสเปคเริ่มต้นเลยนะตัว Z นะครับผมเลขไมล์ 66,000 นะฮะราคาตั้งขาย 599,000 บาทนะครับผมย้ำอีกทีนะ 599,000 บาทสำหรับตัวโฉมนี้นะครับผมด้านหลังก็แบบนี้เลยนะฮะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผม เอาละครับแล้วเราก็ move on จาก Isuzu ได้สักทีนะครับผมตอนนี้อยู่กับเจ้า Toyota Revo 2.4 E พัชโฉมปี 2018 นะฮะอันนี้ต้องบอกเลยว่าตกแต่งแบบ TRD มาให้แบบดุดันหล่อแบบนี้เลยนะฮะโทนดำตัดด้วยสีส้มแบบนี้นะครับผมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะมีไฟ daytime ด้วยนะครับไฟตัดหมอกครบคันเลยทีเดียวนะฮะคันนี้เลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแล้ว 140,000 กว่ากิโลนะครับผม พาดูข้างในกันบ้างดีกว่านะครับนี่เป็นไงใส่เบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับนี่หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังมาให้อย่างดีนะฮะพวงมาลัย multifunction แถมเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมสะดวกสบายแน่นอนต่อการใช้งานด้านหลังก็กว้างขวางแบบนี้เลยนะครับตัวกระบะก็นี่เป็น liner แท้จากโตโยต้าซะด้วยนะครับผมเป็นรุ่น Prerunner นะครับแล้วก็เกรดจะเป็นตัว E แต่ว่านี่เป็น E พัทนะฮะ E พัทก็คือมัน step เนี่ยมันจะสูงกว่าตัว E นิดนึงก็คือเพิ่มหน้าจอกล้องมองหลังเข้ามาให้แล้วก็มีไฟตัดหมอกไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้หากใครสนใจนะ 659,000 บาทครับผม มาต่อกันเลยครับ Toyota Revo 2.4G นะฮะรุ่นท็อปสุดเลยนะครับสำหรับตัว Toyota Revo โฉมปี 2018 คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ยวิ่งเพียงแค่ 140,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับออปชั่นครบๆเลยนะฮะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมซึ่งตัวท็อปเนี่ยนะครับบอกเลยว่าภายในเนี่ยออปชั่นได้ full มากๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction นะครับเบาะหนังแถมปรับไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับผมกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะฮะด้านหลังกว้างขวางเลยมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับนั่งหลังนี่ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนี่ ตัวท็อปมีแอร์หลังมาให้แล้วครับพร้อมเบาะหนังโทนสีดำแบบนี้เลยนะฮะนี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะฮะนี่ก็เป็นเกรดรุ่นของเขานะครับผมตัว 2.4G นะฮะ คันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกกับคุณลูกค้าได้นะครับผมหากใครสนใจนะครับคันนี้มีราคาตั้งขายนะครับหรือว่าค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่ที่ 679,000 บาทครับผม ถัดมาคันหนึ่งฮะนี่เลยครับเจออีกแล้วครับ Toyota Revo 2.4e นะฮะรุ่นนี้จะเป็นโฉมปี 18 เช่นเดียวกันนะครับเลขไมล์ 140,000 กว่ากิโลเท่ากันเลยนะครับผม รุ่นนี้จะเป็นในรุ่นตัวรองท็อปนะฮะ ข้อแตกต่างก็ภายในก็จะเป็นแบบนี้ไอ้ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับผมมีหน้าจอพร้อมกล้องเหมือนกันนะครับผมตรงแรม multifunction เหมือนกันแต่เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะ แล้วก็เป็นปรับธรรมดานะฮะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผม นี่พาดูรอบๆเลยด้านหลังก็คล้ายๆคันเมื่อกี้เลยแต่ไม่มีแอร์หลังเลยนะฮะนี่คือข้อแตกต่างระหว่างท็อปกับรองท็อปนะนี่ให้ดูชัดๆเลยนี่เป็น Prerunner นะครับผมรุ่นตัว E นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัวสีดำนะ ใครชอบสีดำแบบดุดันก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับคุณลูกค้าได้นะครับคันนี้นะครับหากใครสนใจนะฮะราคาตั้งขาย 625,000 บาทครับผม เอาละฮะทีนี้ขยับมาที่อีกรุ่นหนึ่งกันบ้างนะครับเป็น Mitsubishi Triton นะครับโฉมปี 2020 ครับผมคันนี้ใครกำลังมองหาอยู่ได้สีขาวมุกด้วยนะเป็นตัวยกสูง4ประตูแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจไม่แพ้กันนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยอยู่เพียงแค่ 50,300 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะโอ้อย่างน้อยเลยนะครับสำหรับตัวโฉมปี 2020 อย่างนี้นะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะฮะภายในก็แบบนี้เลยนะครับหน้าจอกล้องมองหลังพวงมาลัย multifunction แบบนี้ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับผมก็ต้องบอกว่ากว้างขวางใช้ได้นะสำหรับตัวไททันโฉมนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นไททันพลัสป่ะโฉมเนี้ย ต้องบอกว่า สวยงามนะฮะสีขาวมุกด้วยเป็นตัวยกสูงด้วยนะครับนี่ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะฮะ นี่ก็จะมีโลโก้ต่างๆนะครับแล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวกระบะก็ประมาณนี้เลยนะครับผมหากใครสนใจนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ย ค่อนข้างจะไม่สูงมากนะสำหรับตัวโฉมเนี่ยนะครับอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับผมสำหรับตัวโฉม 2020 นะ ออปชั่น full แบบนี้เลยนี่ไฟหน้าแบบ LED projector ด้วยนะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกเลยครบหมดนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับหากใครสนใจนะฮะ 659,000 บาทครับผม เอาละครับไล่มาเรื่อยๆนะครับกลับมาเจอกับเจ้า Isuzu D-Max อีกแล้วนะครับผมนี่แต่ว่าคันนี้นะครับเป็น4ประตูยกสูงที่มี Carryboy มาให้ด้วยนะครับใครกำลังมองหา4ประตูที่ยกสูงของตัว Isuzu อยู่ที่มี Carryboy คันนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2016 ตัวท็อปสุดเลยนะครับผมเลขไมล์เนี่ยวิ่งไปแล้ว 60,000 กว่ากิโลนะครับ 66,581 กิโลนะครับผมคันนี้นะครับราคาตั้งขายจะอยู่ที่600,000นะฮะ39,000 บาทนะครับย้ำอีกทีนะ 639,000 บาทนะฮะก็ได้ออปชันแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ มีหน้าจอนะครับแอร์อัตโนมัติพวงมาลัย multifunction แอร์เป็นตัวเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม โทนเบาะหนังแบบนี้นะครับนี่เลย กว้างขวางเลยทีเดียวนะฮะพร้อมกับ Carryboy นะครับผมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะฮะยิ่งพ่อค้าแม่ขายนะครับที่กำลังมองหาอยู่นี่เอาไว้ขนของนะครับไปขายของได้ด้วยได้เลยไม่ต้องกลัวเปียกฝนนะฮะยิ่งหน้าฝนแบบนี้ด้วยก็เป็นหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้าได้นะครับผม เลี้ยงมาก็จะเจอกับ Toyota Revo อีกแล้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น Toyota Revo 2.4e โฉมปี 2018 นะครับก็ต้องบอกว่าตัวปี 18 หน้านี้ก็ถือว่าเป็นหน้าเชนของเขาเลยหน้าใหม่นะครับขายปีแรกในปี 2018 นะครับผมเป็นหน้าแบบนี้นะฮะตัวนี้ตัว E ธรรมดานะครับผม ออปชั่นก็ครบครันเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับผมได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะหากใครสนใจเนี่ย 640,000 บาทกลมๆเลยนะครับ 640,000 บาทกลมๆเลยนะครับคันนี้นี่ได้แบบเบาะหนังด้วยนะเพราะปกติรถเนี่ยออกมาเนี่ยมันจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะตัวนี้ยังไม่ใช่เบาะหนังแต่ว่าคันนี้มีการติดตั้งเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมหากใครสนใจนะ 640,000 บาทกลมๆเลยครับผม นิสสันนาวาร่า4ประตูเราก็มีนะครับผมนะรุ่นนี้เป็นโฉมปี 2019 ด้วยนะฮะต้องบอกเลยว่าเลขไมล์เนี่ย 40,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองเนี่ยตกแต่งแบบโอ้โหหล่อแบบลายเท่ๆแบบนี้นะฮะ คันนี้นะฮะราคาตั้งขายอยู่ที่ 545,000 บาทนะสำหรับตัวนิสสันนาวาร่า 2.5e คันนี้นะครับเป็นกระบะ4ประตูนะครับออปชั่นนี่ครบเลยนะฮะเกียร์ธรรมดานะครับผมแต่ว่าต้องบอกเลยว่านี่ภายในเนี่ยให้มาค่อนข้างจะคุ้มมากๆเลยนะผมเคยทำรีวิวไปแล้วด้วยนะสำหรับตัวนิสสันนาวาร่าเนี่ยลูกค้าลองย้อนกลับไปหาดูกันได้นะครับผมนี่เป็นไงฮะมีแอร์หลังคันนี้มีผมโอ้โหพรมกระดุมมาให้ด้วยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะ มีพรมกระดุมมาให้นะครับผมต้องบอกว่าออกไปเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับผม 545,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะฮะหากใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลย เอาละครับผมเราก็เดินทางมาถึงคันสุดท้ายกันแล้วนะครับผมคันนี้จะเป็น Toyota Revo TRD นะฮะโฉมปี 2017 นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้ดุดันสวยงามเน้นแบบสายลุยเลยอะพาเปิดดูข้างในกันเนี่ยฮะเป็นไงฮะเกียร์ออโต้ด้วยครับ ออปชั่นครบคันเลยพวงมาลัย multifunction นะครับผมมีมาให้หมดแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าโฉมเนี่ยเขาตกแต่งเป็น TRD มาทั้งคันนะครับผมเป็นตัวโฉมของตัว TRD เนาะก็จะติดตั้งมาจากโรงงานเลยแบบนี้เลยนะครับตัวโฉมปี 2017 คันนี้นะครับหากใครสนใจนะครับ689,000 บาทนี่คือค่าตัวของเจ้า Revo TRD คันนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งทางเลือกกับคุณลูกค้าได้เลยนะฮะ เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปรวมรถกระบะ4ประตูที่ผมรวบรวมมาให้ดูในวันนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าก็ผมก็จะเรียงตามแถวไปนะอาจจะไม่ได้เรียงรุ่นให้แต่ว่าพอผมเจอเนี่ยเรียงตามแถวไปก็จะรีวิวทีละรุ่นละรุ่นบอกราคาบอกเลขไมล์อะไรกันตอนนั้นเลยนะครับผม ทีนี้หากใครสนใจนะมีคันไหนที่ถูกใจก็สามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับผมหรือว่าจะแคปหน้าจอมาก็ได้ว่าสนใจคันไหนผมก็เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ไปในไลน์เพิ่มเติมนะครับผม เป็นไงกันบ้างอาจจะครบถ้วนเนาะอาจจะครบคันหรือไม่อาจจะดูเป็นทางเลือกก็ได้นะฮะคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูอยู่นะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่ ดูคลิปของผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปของผมมาตลอดนะครับผมสำหรับคลิปหน้านะฮะจะเจอผมรีวิวรุ่นไหนอีกก็คอยติดตามไว้เลยห้ามพลาดเลยนะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณลูกค้าไปก่อนสวัสดีครับ